สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 8:56 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะกรรมการมูลนิธินำคณะบุคคลจากหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสิ่งของดังนี้ คณะผู้บริหารมูลนิธิเพื่อการศึกษาคอมพิวเตอร์และการสื่อสารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนงบประมาณสำหรับนักเรียนทำโครงงานวิทยาศาสตร์ที่เน้นทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลและโครงการแม่ขนุนกิจกรรมพัฒนาและขับเคลื่อน One Chat Local Life Platform
ธนาคารฮ่องกงเสริมสร้างขีดความสามารถ
คณะผู้บริหารมูลนิธิใจกระทิงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นระยะที่
ในโรงเรียนตำรวจ
2 คณะผู้บริหารธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แบงกิ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถของครูและนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนระยะที่ 2 คณะผู้บริหารบริษัท SVOA จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาจารุวัฒนานุกูลท่าพระ
ช่วยเรื่องไฟดินดาว
จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 2/2566 2566 และการประชุมสามัญประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งเป็นการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา
เป็นเรื่องขอพระราชทานพระราชานุญาตให้คณะกรรมการที่ปรึกษาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทองค์กรสภากาชาดไทย
และแผนการดำเนินงานในปี 2566 ของกลุ่มโครงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
นางสาวชนชนนสุนทรสุขเกษม
และกลุ่มโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและพัฒนาผู้ด้อยโอกาส
นางเยาวลักษณ์คนคล่องสวทช
สำหรับผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นายชาญชัยวงศาราชดำริ นายธีรยุทธพิริยะอักขรากรสภากา
การพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
การใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสในสังคมจะเน้นที่การพัฒนาขีดความสามารถและศักยภาพของบุคลากร
ซึ่งได้ประชุมไปเมื่อวันที่ 13
อันจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนประเทศและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยรวม ในปี 2565 มูลนิธิได้พัฒนาบุคลากรครูนักเรียนผู้ต้องขังเยาวชนในสถานพินิจคนพิการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกว่า
การไม่มีอะไร
8,000 คนสนับสนุนระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และโทรคมนาคมเพื่อการสื่อสาร
มีนาคม ซึ่งทรงพระราชทาน แล้วมูลนิธิก็ได้แล้วก็ดำเนินการ
ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีแก่สถานศึกษา
สร้างเครื่องโดยทาง
23 แห่ง
มอบหมายให้สวทช.
มีตัวอย่างโครงการที่ดำเนินงานในปี 2565 เช่นการดำเนินงานศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ
อันนี้ก็ไม่เฉพาะที่ขอนแก่นแต่ภาคตะวันออก
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ทำทั้งตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคต้อง
ที่ให้บริการรักษาผู้ป่วยภาวะปากแหว่งเพดานโหว่
ช่วยกันในเรื่องนี้
และผู้ที่มีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่า 800 คน โครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวที่เกิดจากการใช้กระบวนการความคิดทางวิทยาศาสตร์กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมการประยุกต์ความรู้ทางคณิตศาสตร์และการใช้เทคโนโลยี
อันนี้ก็เป็นรายของสวทชได้ไปติดตั้งเครื่องสองทางแลนด์ออสเตรเลียแปซิฟิก อินเดียฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
และส่งเข้าประกวดในเวทีต่างๆกว่า 30 เรื่อง
ทางศูนย์ตะวันฉายนี่มีคนไข้ที่
เวลา 14:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษอรรถนิติดิษฐอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทุรชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิต หวานนท์เลขานุการแผนกธรรมศาสตร์นำนางสาวอติภาจันวีรเสถียรผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี 2560 ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขากฎหมายสิทธิมนุษยชนจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักรและระดับปริญญาเอกสาขาวิชากฎหมายจากมหาวิทยาลัยควีนแมรี่ลอนดอนสหราชอาณาจักรแล้วเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อทรงศึกษาประวัติศาสตร์และรำลึกถึงผู้วายชนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือยาดวาเชม นครเยรูซาเล็ม ตั้งอยู่บนเนินเขาทางทิศตะวันตกของเมาท์เฮอร์เซลหรือเรียกว่าภูเขาแห่งความทรงจำ โดยมีผู้บริหารนายดานี่ดายัน ประธานบริหารยัดวาเชม และผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อทรงศึกษาประวัติศาสตร์และรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1953 เป็นสถานที่เพื่อรวบรวมข้อมูล ศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทั้งยังเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงผู้เสียชีวิตชาวยิวและเด็กจำนวนหลายล้านคนจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือโฮโลคอสต์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่องรอยแห่งความทรงจำเช่นการเสียชีวิตหมู่ของชาวยิวโดยใช้รถไฟเพื่อขนส่งหรืออพยพชาวยิวออกจากถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมตลอดจนการให้เกียรติชาวยิวที่ต่อสู้กับผู้กดขี่นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะบอกเล่าเรื่องราวและรำลึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวแล้วยังมีการยกย่องผู้ที่ไม่ใช่ชาวยิวที่ช่วยชีวิตชาวยิวในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2โดยเสี่ยงชีวิตตัวเองและได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติต่างๆ หากย้อนกลับไปถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวยิวในอดีตเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากประชาคมโลกเนื่องจากเป็นการเสียชีวิตของผู้คนจำนวนหลายล้านคนและเป็นที่มาของการเกิดบรรทัดฐานใหม่ด้านกฎหมายระหว่างประเทศโดยสมัชชาแห่งสหประชาชาติมีมติรับรองอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษอาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักประกันทางด้านสิทธิมนุษยชนแห่งหนึ่งโดยสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 27 มกราคมของทุกปีเป็นวันสากลเพื่อรำลึกถึงโฮโลคอสต์หรือเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โอกาสนี้ทรงพระอักษรเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยมพร้อมกันนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่นายดานี่ดายันประธานบริหารยัดวาเชมด้วย จากนั้นเสด็จไปยัง Hall of Remembrance เพื่อทรงเข้าร่วมพิธีรำลึกการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
กดยาวเลยนะ
โดยเริ่มต้นพิธีการด้วยเพลง Walk to Caesarea แต่งโดยนางสาวฮันนาเซเนตกวีซึ่งเสียชีวิตในฮังการีเมื่อปีคริสตศักราช 1944 Hall of Remembrance เป็นสถานที่ตั้ง The Eternal Flame เปลวไฟที่ไม่เคยดับเพื่อรำลึกถึงผู้วายชนและเป็นพื้นที่สำคัญในการดำเนินพิธีรำลึกต่างๆของพิพิธภัณฑ์ โอกาสนี้ทรงจุดคบไฟเพื่อทรงรำลึกถึงผู้เสียชีวิตพร้อมกันนี้ทรงวางพวงมาลาและทรงวางหินรำลึกบนแผ่นดินรำลึกผู้วายชนแล้วประทับยืนไว้อาลัย พิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบ่งออกเป็น2พื้นที่ใหญ่ได้แก่ส่วนสำหรับการศึกษาเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และส่วนจัดแสดงสำหรับสาธารณชนโดยในพื้นที่การจัดแสดงนำเสนอการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผ่านพื้นที่จัดแสดงต่างๆอาทิห้อง The Hall of Names ซึ่งฉายภาพและชื่อของชาวยิวจำนวนกว่า 3 ล้านคนที่เสียชีวิต Hall of Remembrance ซึ่งเป็นสถานที่ตั้ง The Eternal Flame เปลวไฟที่ไม่เคยดับเพื่อรำลึกถึงผู้วายชนและเป็นพื้นที่สำคัญในการดำเนินพิธีรำลึกต่างๆของพิพิธภัณฑ์และ Children's Memorial ซึ่งตั้งอยู่ในที่มืดเพื่อรำลึกถึงเด็กและเยาวชนที่เสียชีวิตโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นปณิธานในการพัฒนาคุณภาพระบบงานเพิ่มศักยภาพการให้บริการที่ได้คุณภาพมาตรฐานอย่างต่อเนื่องโดยผ่านการประเมินและรับรองคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ HA ขั้นที่ 3 ผ่านการประเมินและรับรองระบบสุขภาพระดับอำเภอ DHSA และมีผลงานวิชาการได้รับรางวัล Best Practice ระดับเขตสุขภาพปี 2566 อาทิ สาขาโรคไต เรื่องการใช้สื่อโมเดลอาหารต่อความรู้การกำหนดอาหารโรคไตและความพึงพอใจของผู้ดูแลผู้ป่วยโรคไต นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้บริการที่มีคุณภาพและทำงานร่วมกับชุมชน อาทิ การคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 12,217 คน ร่วมกับเครือข่ายสุขภาพอำเภอฉวาง ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรม โครงการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ใช้สารเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยในปี 2565 ถึง 2566 มีผู้รับการบำบัด 198 คน ทำให้ผู้ป่วยยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา และได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพ โครงการต่อบ้านเติมสุขให้ผู้ยากไร้ก้าวหลัง โครงการพัฒนาศักยภาพชมรมผู้สูงอายุ และออกให้บริการเชิงรุก ดูแลผู้ป่วยทุกกลุ่มโรคถึงบ้าน จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ทั้งยังนำนโยบายการพัฒนาโรงพยาบาลคุณธรรมมาใช้ในการสร้างสังคมคุณธรรม โดยกำหนดเป็นนโยบายของโรงพยาบาล จัดทำแผนยุทธศาสตร์ พัฒนาทีมให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการองค์กรคุณธรรม สร้างแกนนำต้นแบบคุณธรรมภายในโรงพยาบาล จัดการอบรมบุคลากรทุกระดับ เพื่อให้มีส่วนร่วมกำหนดอัตลักษณ์ดำเนินการตามกระบวนการองค์กรคุณธรรม และยังพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็น Smart Hospital อีกด้วย
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาประจำปี 2566 พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาประจำปี 2566 เพื่อรับฟังบรรยายสรุปประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยโดยตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาจำนวน 301 โครงการในพื้นที่ 70 หมู่บ้านของจังหวัดสงขลา พัทลุงและสตูลและอยู่ระหว่างดำเนินการในปีนี้อีก 82 โครงการในพื้นที่ 21 หมู่บ้านซึ่งเป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่แบบต่อเนื่อง 18 หมู่บ้านและเปิดพื้นที่พัฒนาใหม่ 3 หมู่บ้านนอกจากนี้ยังได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนเพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อยกระดับศักยภาพนักศึกษาก่อให้เกิดความสามัคคีและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของราชภัฏ ในตอนบ่ายได้ลงพื้นที่ไปยังวัดแหลมพ้อตำบลเกาะยออำเภอเมืองเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยประกอบด้วยโครงการการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อขยายตลาดภูมิปัญญาโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมโครงการท่องเที่ยววิถีชุมชนและโครงการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยเกษตรพอเพียง
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 66 ที่สาธารณรัฐออสเตรียเป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงและคณะผู้แทนไทยร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดหรือ CND สมัยที่ 66 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเวียนนาเป็นวันที่ 3 โดยการประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาทางเลือกเพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมซึ่งมีผลต่อการดำรงชีพของมนุษย์โลก ประเทศไทยได้นำเสนอการพัฒนาทางเลือกด้วยกระบวนการที่นำสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงด้วยการสวมหมวกให้ดอยซึ่งเป็นแนวทางพัฒนาทางเลือกของโครงการหลวงที่เน้นการปลูกพืชแบบวนเกษตรผสมผสานส่งผลให้เกิดพื้นที่สีเขียวควบคู่กับการสร้างรายได้จากไม้ป่าเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเห็นคุณค่าและมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ในการนี้เอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาได้นำองคมนตรีและคณะจากมูลนิธิโครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงไปศึกษาดูงานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่หุบเขาวาเขามรดกโลกทางวัฒนธรรมของสาธารณรัฐออสเตรียมีพื้นที่ยาวประมาณ 36 กิโลเมตรขนานไปกับแม่น้ำดานูบมีรูปแบบการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่เป็นตัวอย่างที่ดีสามารถนำมาพัฒนาแนวคิดในการบริหารจัดการพื้นที่สูงทางภาคเหนือของประเทศไทย